เชิญเลยค่ะ
อากาศสะอาดนะครับวันนี้ก็มาพร้อมกับทางกพรนะครับ บี โอ ไอ แล้วก็ประธานกรมไทยนะครับอธิบดีทั้งห้ากรมแล้วก็ภาคนะครับวันนี้ก็สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปครม.สัญจรที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็มีตั้งแต่ต้นทางนะครับก็วันนี้ก็เลยมีมารายงานความคืบหน้าของท่านนายกนะครับว่าก็ดำเนินการผล
ท่านนายกรัฐมนตรีได้รับทราบว่าหลังจากมีมติครมวันนั้นไปเราได้ดำเนินการอย่างไรบ้าง ก็นำเรียนว่าตรงนั้นเนี่ยคงจะมีมาตรการทางทาง บี โอ ไอ นะคะที่สำคัญที่มาเนี่ยมันมุ่งเป้าและไปตอบโจทย์ในพื้นที่เพื่อจะลดการเผา แล้วก็เรื่องของการแก้ไขคุณภาพน้ำและภาคมาก็ร่วมในการชี้เป้านะคะก็เดี๋ยวขอที่จะรายงานเพิ่มเติมขออนุญาต แนะควบคุมมลพิษนะคะท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะท่านรองประธานกพรนะคะ อันนี้ก็ทางท่านไตรภพหามาลาจากทางจังหวัดบ้างนะคะ แล้วก็ทางท่านประสิทธิ์บุญประเสริฐจากทางเจริญโภคภัณฑ์นะคะ ท่านเย็บซูชวนนะคะจากอาริโตไฮเทคนะคะ ท่าน ฉันวิภวะนะคะน้ำตาลพิษณุโลกนะคะท่านสุภชัยหิรัญยนิธิวัฒดายิปนาถนะคะ บี พี ที ไอ แล้วก็มีทางกรมเซ็นทรัลมีคุณไตรพิรมนะคะ แล้วก็มีคุณธวัฒน์หล่อเต็งทางหน่วยงานภาครัฐนะคะไม่ว่าจะเป็นทางกรมอุทยานกรมป่าไม้นะคะแล้วก็ทางกรมส่งเสริมการเกษตรเป็นล้านนะคะซึ่งในส่วนนี้ทางเอกชนก็สามารถไปลดหย่อนภาษีได้ตามมาตรการที่ทาง